ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย สี่ สเปคแรงม้า รุ่นแรก Z เก้าร้อย Standard จะมี สาม สเปคแรงม้าให้เลือกใช้ เริ่มจากสเปคแรงม้าเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที รุ่นจำกัดแรงม้าบางประเทศในยุโรป จะมี เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที และสำหรับใบขับขี่ เอ ทู ทุกประเทศในยุโรป จะมี สี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ซึ่งใบขับขี่ เอ ทู ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือใบขับขี่ของผู้ที่มีอายุ สิบเก้า ปี ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงใบขับขี่เป็นแบบ A ซึ่งสามารถขี่ได้ไม่จำกัดแรงม้า โดย Z เก้าร้อย Standard จะมี สาม สีครับ ประกอบไปด้วยสีเทาดำเมทัลลิก เฟรมสีเขียว เทาเงินเมทัลลิก เฟรมสีแดง และสีดำเทาเมทัลลิก เฟรมสีดำ เปิดราคาที่อเมริกา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส คิดเป็นเงินไทย สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แพงขึ้นกว่าเดิมปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ก็ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเราเอาส่วนต่างของราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท มาบวกเข้าไปกับราคาที่เมืองไทยของเรา Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท บวกเข้าไป สามพันสามร้อยแปดสิบ บาท ก็จะกลายเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ก็จะเห็นได้ว่าแพงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้น รุ่นที่สอง Z เก้าร้อย เอส อี มีสีเดียวเท่านั้นก็คือสีเทาดำเมทัลลิก เฟรมสีเขียว วงล้อก็สีเขียว โดย Z เก้าร้อย เอส อี นั้นจะมีจุดเด่น หรือจุดที่แตกต่างจากรุ่น Standard ก็คือ โช้คอัพหน้า Upside Down กระบอกสีทอง ขณะที่โช้คอัพหลังเป็นของ Öhlins เอส สี่สิบหก มีรีโมทปรับ preload ได้ ดิสเบรกหน้าคู่ของ Brembo เอ็ม สี่จุดสามสอง Monoblock Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ที่หน้ากากรถ เบาะนั่ง two-tone เนื้อยูเรเทนของเบาะจะหนากว่ารุ่น Standard สำหรับ Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ในสไตล์ซูโกมิ ให้ความก้าวร้าวและดุดัน แบบจัดเต็มเทคโนโลยีที่เหนือกว่ารุ่นเดิมอย่างมากมายทีเดียวครับ เริ่มจากกล่อง IMU หก แกน ที่สามารถวัดแรงเฉื่อยของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งแบบวัดตามยาว ตามขวาง และตามแนวตั้ง คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire แบบเต็มระบบ ทำงานร่วมกับกล่อง อี ซี ยู ช่วยสามารถควบคุม ไอ ดี ได้ดีขึ้น ช่วยให้การทำงานของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ทำงานได้ดีขึ้น เช่น เค ที อาร์ ซี หรือ Traction Control มี สาม ระดับ เค ไอ บี เอส หรือควบคุมเบรก เอ บี เอส ซึ่งจะช่วยให้การเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น และเป็นครั้งแรกกับระบบ Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ รุ่นเดิมไม่มี แต่ Z เก้าร้อย ใหม่ ติดตั้งมาให้เพื่อการเดินทางไกลที่สบายมากขึ้น Kawasaki Quick Shifter แบบ สอง ทาง เดิมก็ไม่มีครับ รุ่นใหม่มีให้ใช้งาน เพื่อ feeling การขับขี่ที่เปลี่ยนแปลงไป สามารถงัดเกียร์ขึ้นตบเกียร์ลง โดยไม่ต้องกำคลัตช์ Power Mode ก็จะมีการปรับปรุงใหม่ครับ โหมด Full Power นั้น ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า จะให้แรงม้าแรงบิดเต็ม ขณะที่ Low Power ของเดิมนั้นให้มาเพียง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารุ่นใหม่จะให้มาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเริ่มจากรอบปานกลางถึงรอบสูงสุด ขณะที่รอบต่ำถึงรอบปานกลางนั้นให้กำลังเท่ากันกับโหมด Full Power การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจุดหนึ่งก็คือ เรื่องของระบบการจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ที่เดิมนั้นจะมีลิ้นปีกผีเสื้อคู่ แต่ว่า Z เก้าร้อย รุ่นใหม่ ลิ้นปีกผีเสื้อเดี่ยว ขนาดลิ้นหรือขนาดของวาล์วปีกผีเสื้อยังคงเท่าเดิม สามสิบหก มิลลิเมตร พื้นฐานเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ยังคงเหมือนเดิมครับ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด แรงม้า ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ซึ่ง Z เก้าร้อย รุ่น Standard และ Z เก้าร้อย เอส อี จะมีแรงม้าแรงบิดที่เท่ากัน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดสาม กิโลเมตรต่อลิตร มี Assist and Slipper Clutch หก เกียร์ อัตราทดเกียร์ต่างๆ ยังคงเหมือนเดิม สเตอร์หน้า สิบห้า ฟัน สเตอร์หลัง สี่สิบสี่ ฟัน ก็ยังคงเท่าเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว เชื่อมต่อกับมือถือได้ โดยมี Rideology The App Motorcycle ก็หมายถึงแอปพลิเคชันที่ทำงานร่วมกับมือถือ และมีระบบนำทางเลี้ยวต่อเลี้ยว หรือ Turn by Turn Navigation บนหน้าจอเรือนไมล์จะมีลูกศรบอกให้เราทราบว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ซึ่งเป็นครั้งแรกของคาวาซากิกับระบบนี้ และยังสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยเสียงของผู้ขับขี่ การปรับโฉมใหม่ของ Z เก้าร้อย ในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ามันให้ความดุดัน ก้าวร้าว ที่เร้าใจเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ โดยเฉพาะชุดไฟหน้า แอล อี ดี ที่ดูแล้วเหมือนหุ่นยนต์ ส่วนไฟท้าย แอล อี ดี ก็มีการออกแบบใหม่ ดีไซน์ล้ำสมัยรูปทรงสามมิติที่แตกต่างไปจากไฟตัว Z ของเดิม จุดที่เปลี่ยนแปลงแบบรู้สึกถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนก็คือ ฝาครอบข้างถังน้ำมัน หรือข้างคอรถ ที่ใช้วัสดุอลูมิเนียม ดูแล้วให้ความหรูหรา และมีคุณค่าที่เพิ่มมากขึ้น แฮนเดิลบาร์อลูมิเนียมทรงใหม่ ขณะที่โครงสร้างตัวถังแบบโครงถักหรือ Trellis Frame นั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่มีการปรับปรุงระบบการสะเทือนหน้าหลังใหม่ โดย Z เก้าร้อย Standard จะเป็น Upside Down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ช่วงยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปรับได้ทั้งสปริง preload และ rebound damping ในขณะที่ตัว Z เก้าร้อย เอส อี จะมีกระบอกสีทองที่แตกต่าง โช้คอัพหลังตัว Standard เป็นโช้คอัพแก๊ส Back Link ช่วงยุบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ปรับสปริง preload และ rebound damping ได้ ส่วน Z เก้าร้อย เอส อี ใช้โช้คอัพหลังของ Öhlins เอส สี่สิบหก ที่มีรีโมทปรับ preload ได้ ดิสเบรกหน้าคู่ของตัว Standard เป็นของ Nissin Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง จานเบรก สามร้อย มิลลิเมตร ทรงกลม ขณะที่ Z เก้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่ Radial Mount และจานเบรกเป็นทรงคลื่น รุ่นใหม่นี้กลับมาใช้ทรงกลม ในขณะที่ Z เก้าร้อย เอส อี รุ่นใหม่ จะใช้ดิสเบรกหน้าของ Brembo เอ็ม สี่จุดสามสอง Monoblock Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง จานเบรก สามร้อย มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทรงกลมเช่นเดียวกับเบรกหน้า ขณะที่รุ่นเดิม Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้จานเบรกทรงคลื่น ซึ่งวันนี้คงจะเลิกฮิตกันไปแล้ว ขนาดยางหน้าหลังเท่าเดิมครับ หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด และ หนึ่งแปดศูนย์ทับห้าสิบห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด สำหรับการปรับโฉม Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ โดยส่วนตัวของผมแล้วมีความชื่นชอบดีไซน์ของมันที่มากขึ้น มันดุดันเพิ่มขึ้น และมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ดีขึ้น เช่นมี Cruise Control มี Quick Shifter แบบสองทางมาให้ใช้ มาดูกันครับว่าคาวาซากิเมืองไทย จะเปิดตัว Z เก้าร้อย รุ่นใหม่ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ